สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ สวัสดีค่ะ อ่าเป็นประเด็นแล้ว <laughs> นี่เป็นประเด็นแล้วดูดิ ดูอัมพัชราภาดิ แต่งชุดแม่นาค นี่ชุดแม่นาคใช่ไหม เดินลงบันไดเลื่อน ประหยัดเด้แต่งหน้าทุกวันจะเอาที่ไหนแต่ง ก็ประหยัดแต่งเฉพาะช่วงตรุษจีน วันนี้ชิวซาพรุ่งนี้ชิวสี่ โอ้ยกินข้าวเสร็จก็เหนื่อย อย่าไปกดลิงก์อะไรที่ที่บนมือถือนะเนี่ย ดีเจต้นหอมเผลอไปกดลิงก์ไง นี่เห็นไหม นางเผลอไปกดลิงก์ เออแพทมีหนุ่มคนใหม่และอายุอ่อนกว่า
ก็เลยว่าไม่รู้รู้แค่ว่าเรียนอังกฤษเจ็ดปีแค่นั้นเองแพทเองก็แบบคือใจไม่ได้อยากจะเปิดเขาอยู่แล้วด้วย
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยอยากอยากพออย่างเงี้ยเขาก็จะเริ่มรู้สึกแบบอยู่ไม่เป็นสุข
อืม
เราก็รู้สึกว่าเออไม่เป็นไรก็อยู่แบบนั้นไปเหมือนเดิมแหละไม่ได้ไม่ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรโปรไฟล์เขาที่เอามาจากไหนกันเราก็ไม่รู้อะ
อืมอืมอืม
เท่าที่เราคุยกันมาหนึ่งปีเราไม่ได้ถามเรารู้ง่ายๆว่าเขาเคยไปเรียนอังกฤษมาเจ็ดปีแล้วเราก็จบแค่ตรงนั้นเลย
อืม
แล้วก็เพราะว่าเราไม่มีสถานะแล้วเราก็ไม่ได้คุยกันที่เราจะพัฒนาไปไกล
อืม
แพทเลยไม่ได้ลงรายละเอียดว่าแบบเธอเป็นใครมาจากไหนแค่รู้ว่าอะพอคุยกันไปคุยมาเขาช่วย support เราเรื่องงานเป็น back ให้เราในหลายๆเรื่องมันก็เลยกลายเป็นว่าระยะเวลาในการคุยเขาเลยยืนระยะได้มาปีหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ
อืมอืม
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่คือแพทไม่ได้ให้สถานะแพทบอกแล้วว่าถ้าวันนี้เขาอยากจะมาเป็นแฟนเราอ่ะให้เขาเดินออกจากเราได้เลยถ้าจะต้องมาเปิดตัวแล้วมาพูดกับคนอื่นว่าเป็นแฟนเป็นแฟนเนี่ยแพทไม่เอา
อืม
แพทอยากได้คนคุยที่ support เราเรื่องงานได้แค่นั้นเองแต่ว่าจะให้แพทมาลงรายละเอียดมาลงภาพคู่หรือพยายามพูดอะไรเงี้ยมันจะไม่มีวันนั้นเกิดขึ้นแน่นอน
โอ้ยกินเมื่อกี้ยังเหนื่อยจะตายยังไม่ทันหายเหนื่อยไม่กินแล้วค่ะ คนแก่กินข้าวบ่อยๆมันเหนื่อยนะคะ เวียนหัวนิดนึงค่ะ กินน้ำไม่นั่นน่ะ ทับทิมแล้วก็เนี่ยนั่งเวียนหัวอยู่เนี่ย ชาติไทยพัฒนาส่งแข่งสสร้อยเขต ตั้งเป้ายี่สิบห้าที่นั่งแง้มคุยบิ๊กเนมร่วมพรรค โอ้ ลือสนั่น สื่อเกาหลีตีข่าวลิซ่าแบ็คพิงค์ได้รับข้อเสนอ สองจุดเจ็ด พันล้านให้ย้ายค่ายโอ้โหค่าตัวต้อง สองพันเจ็ดร้อย ล้าน นะ ย้ายค่ายอ่ะคิดดูเดี๋ยว ไม่กินแล้วเหนื่อยนั่งเหนื่อยอยู่เนี่ยกินข้าวเสร็จแล้วก็เหนื่อย ไม่กินแล้วค่ะ เนี่ยดิวอริสรา ออกมาแฉต่อบอกว่า พี่น้องสี่บออย่างต่อเนื่องเลยบอกว่ากับการพัวพันเว็บพนันออนไลน์ ล่าสุดก็ออกมาโพสต์ว่าสี่บอบินต่างประเทศครบรอเคลียร์เรื่องจบและบินกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิม บอกหมายเหตุบอที่เป็นตำรวจลางานได้นานขนาดนั้นเลยเหรอปกติตำรวจลาได้มากสุดสิบห้าวันได้ข่าวลาไปสิบกว่าวันแล้ว พี่ตำรวจบอเที่ยวเก่ง ตำรวจที่ไม่ใช่ตำรวจตำรวจที่ไม่ต้องทำงานตำรวจที่กลับแลมโบไปทำงานเชื่อมั่นในตำรวจไทยที่ไม่ใช่คนนี้สังคมรอและติดตามอยู่นะคะโอ้โห ดิวอริสรานี่ก็แบบ เขาไม่ยอมเลยนะ เขาไม่ยอมเลยนะ เนี่ยเขาไม่ยอมเลยนะเนี่ย นางไม่ยอมเลยนะนางแฉ แล้วก็มาร์คมาร์คพิทบูก็ทำคลิปด่า ใครอยากรู้ก็ไปดูมาร์คพิทบูเองขี้เกียจเล่า นี่ดูแอนนาทีวีพูนางแบบโลก โพสต์รูปบนไอจีที่มียอดผู้ติดตามกว่าสามร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านคนและมีภาพของแอนนาเดินสวยสับอยู่ด้านหลังแบบปังๆ นี่นางถือแอร์เมสนะเนี่ยดูดิ แอนนาเสือถือเอ้ยไม่ใช่แอนนาเสือแอนนาทีวีพู ถือแอร์เมสนะถือกระเป๋าแอร์เมสเห็นหรือเปล่าเนี่ย นางแบบโลกนางแบบโลก โอ้ อ่ะมาดูวันหยุดกุมภานะอีกไม่กี่วันก็กุมภาแล้วอีกอาทิตย์หนึ่ง มีวันไหนบ้างนะวันหยุดกุมภา โอ้ เดือนกุมภาก็วันหยุดแค่เสาร์อาทิตย์ไม่มีวันหยุดราชการ สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ ยังไม่ปวดขาเนี่ยนั่ง พ่นสเปรย์สนั่นไตรภพพ่นรอบสองแล้ว พ่นสองรอบแล้วมันยัง หัวเข่าไงเส้นเอ็นหัวเข่ามันขาดเส้นเอ็นหมอนรองกระดูกมันขาด อายุหกสิบสี่แล้วมันไม่ได้ง่ายหรอกมันตกเก้าอี้เก้าอี้มันหัก เออ